ยินดีต้อนรับนะครับ อันนี้ก็คือร้านว้าวทานี่กินตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ครับ จนถึงตอนนี้
พาลูก จนถึงกับว่าพาลูกมาทาน อะไรอย่าง
Good man, good. How are you? I'm good. Hey, grown so big. มา Let daddy help you.
นี่นะคะคลีนมากเป็นสลัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีของเจมี่มาแล้ว
มา Let daddy help you first. Let's put this here first. มา Let's put it here.
เดี๋ยวเราจะมา ลองก่อนเลยนะคะ น่าจะเป็นผัก
Let's put it here. Okay. มา
สามคงแบบเอือเอือมาก มีแต่ผักเลย
โอเคมา
นี่แต่ผักเขาดูดีนะคะทุกคนแล้วก็เนื้อเราขอชิมก่อน
มา Let daddy help you. Which one? You want this one first?
อืม อร่อย
Okay. อ่ะมา
โคตรคลีนเลย
มา
อืม
มันจะสวย No นี่ อันนี้ถ่ายรูปสวยแน่ โอเค ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงที่ Universal Studios แล้วนะครับโอ้ยช็อปเลโก้ใหญ่มากเลยเจมี่ look at Lego เป็นไงครับพี่รักตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่รัก
แหมถอดแมสเลยนะจ๊ะ
อะไร
อวดสวยเหรอจ๊ะ อวดสวยเหรอจ๊ะ
เปล่าต้องถ่ายรูปไงจะถ่ายอันนี้ไง
<laughs> โอเค yeah yeah yeah
ถ่ายอันนี้ไง
Give it up for Queen Poppy and Branch. Rock and roll is here to stay. Singapore, make some noise!
ก็เอาเป็นว่า Universal เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบวัยรุ่นแล้วก็เด็กต้องโตนิดนึงอ่ะวัย teenager อย่างเงี้ยจะเล่นได้เยอะนะคะสำหรับเจมี่เนี่ยวัยเขาก็เหมาะกับดิสนีย์แลนด์แต่อันนี้ก็คือมาให้เขาเปิดหูเปิดตานะคะ เรียนรู้คำศัพท์ค่ะทุกคน ส่วนใหญ่จะมีเรื่อง roller coaster นะคะ ให้เขาเห็นจริงๆแล้วก็มี castle นะคะ ว้าวเจมี่เดี๋ยวไปถึงไหนอีกเนี่ย คือตอนมาลงมันจะเสียวนิดนึงอ่ะนะ
ว้าว
ว้าว อยากให้เห็นเลยนะ
ว้า
หัวเราะหน่อย
มันกลัวมันกลัว เมียกลัว โอ้ no
พอมีลูกก็ต้องลองทุกอย่าง
โอ้ จะมีนิ่งมาก
เจนไม่ได้อะไรแก โคตรหนาว นี่นะคะ ในนี้หนาวแล้วก็เลยใส่เสื้อยาวมานะคะ เพราะว่าเคยมา แต่เขาก็จะจัดเปลี่ยนทุกเทศกาลเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
โอ้สวย
flower dome นะคะ ก็ได้ดูดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ
ดอกไม้ มีกลิ่นหอมยั่วยวนแค่ไหน
ก็มาที่ Museum of Ice Cream นะคะ เมื่อกี้ก็แนะนำว่าให้จองมาก่อนออนไลน์จากไทยเลยนะ ก็คือ <laughs> มันต้องจ่ายบัตรออนไลน์นะคะ ดังนั้นต้องมีหมายเลข โอ ที พี เมื่อกี้ก็เกิดปัญหาเล็กน้อย เกือบจะไม่ได้เข้าแล้วนะ ก็ยังไงถ้าจะมาก็จองก่อนนะคะ โอเค let's see นี่นะคะเราก็มาถึงสิงคโปร์ซูกันแล้ว ถ้าใครที่ซื้อ voucher มาในออนไลน์เนาะต้องมาแปลงเป็นบาร์โค้ดเนาะ
ทุกทุกอย่างต้องเป็นบาร์โค้ดหมด
เออทุกอย่างต้องเป็นบาร์โค้ดหมดนะ แล้วก็อันนี้เขาไม่มี map นะ
เปเปอร์
เขาจะมีเป็น map ที่อยู่ออนไลน์แบบนี้ต้องไปสแกนแบบนี้ นี่นะคะ
อีกหน่อยแทนที่จะเป็น คิว อาร์ code ก็จะเปลี่ยนเป็น เอ็น เอฟ ที
เออจ้าจ้าโยงได้ทุกเรื่องนะ
เออ
Blue dude, blue moon, kinda mysterious, shaded with someone I'm not really into. Do you need a
แล้วว้าวแล้วเขาดูดีมากเลยอ่ะคนเลี้ยงแบบนี้ คือมันมันไม่แบบกระจายติดหัวเราเหรอเนี่ย <laughs> กลัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หัวเราะเลยอ่ะ มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนาะที่เมืองไทยเราจะแบบมีกั้น
กงขังไว้
เรือกรงเนาะอันนี้คือแบบไม่มีกรงด้วยอ่ะโอ้เขาให้เลี้ยงแบบเป็นธรรมชาติมากเลยอะค่ะทุกคน
open มาก
เจมี่ see monkey
ว้า
ว้า
ว
ว This one is called อะไรเนี่ย
เชี่ยมัง
เซียแมง
Not blue. Not blue. Not blue.
เอาล่ะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ดูคลิปของพวกเราจนมาถึง part สองนี้ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ หากมีอะไรให้พวกเราปรับปรุง ก็พร้อมที่จะรับฟังและอ่านจากเพื่อนๆเสมอนะครับ แล้วยังไงพบกันใน episode ต่อไปอ้ออย่าลืมนะครับว่าเรามี Twitter ของพวกเราด้วยนะครับ ฝากไปกดไลค์แล้วก็กด follow ที่นั่นด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันคราวหน้าครับ พระเจ้าอวยพรครับ